เพราะเหมือนเวลาเรานั่งสวดมนต์อยู่ดีๆเนี่ยครับหลวงตาไอ้ความคิดในอดีตมันก็พรวดแทรกมาในบทสวด
ถูกเลยถูกต้องเลย ทำยังไง ให้มันหยุด
อืม
หมายถึงให้มันหยุดไม่ให้อยู่นาน
ไม่ให้อยู่นาน
ใช่ มันอยู่นานมันก็เพิ่มนานไง
ครับ
ข้อมูลมันก็ อันเก่าแล้วมันเพิ่มขึ้นนะ
อืม
นี่คือความเคยชิน
ครับ
ใช่ไหมล่ะ ความชิน แต่ถ้าเราชินอยู่กับกรรมฐานเนี่ย พยายามให้มันชินเนี่ย
ครับ
พวกนั้นมันไม่มาไม่ได้ เพราะกรรมฐานที่หลวงพ่อท่านให้มัน มีคลื่นหลากหลายที่เราจะมีลูกเล่นนะ ใช่ไหม
ครับอืม
มันก็เลยทำให้เราเพลินกับ ปัจจุบันไป
อืม
มันไม่นึกถึงอดีตแล้วมันไม่ไปแล้ว
เพราะอย่างเรื่องราวในอดีตนะครับหลวงตามันจะมีสองอย่างก็คือไม่เรื่องที่เป็นเรื่องสุขกับเรื่องทุกข์หลวงตาบอกว่าไอ้เรื่องที่ไม่ดีเนี่ยอย่าไปต่อมัน
ถูก
แต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องที่มันโผล่ขึ้นมามันเป็นเรื่องดีที่ทำให้เรามีความสุขล่ะครับ
เก็บมันไว้ฮะ
อ๋อ
เราเคยไปสร้างพระเราเคยไปฝึกกรรมฐานเราไปโน่นนี่นั่นทำบุญเนี่ย
อืมครับ
เพิ่มมันไปเรื่อยๆ
อ๋อ
<laughs> ไอ้ที่เรื่องโลกโลกน่ะ
ครับ
อย่าไปเพิ่มมันให้มีอย่างเก่า
อย่า อืม แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตล่ะครับเช่นที่ว่าเราอยากทำนู่นเราอยากทำนี่อยากสร้างนู่น
ก็ได้อยู่ตุ นั่นก็คือบุญ
นั่นก็คือคิดเป็นบุญ
ใช่
อืม
คิดในการสร้างสรรค์
ครับ
ถึงยังไม่ทำคิดไปก่อนก็ยังดีกว่าคิดถึงเรื่องโลก
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
ครับ เป็นโปรเจกต์บุญโปรเจกต์ทางธรรม
ใช่ถูก
คิดในการสร้างบุญกระจายบุญ
ใช่มันจะทำได้ไม่ได้ก็ช่างคิดไปก่อนก็ได้
มโนไปก่อนแต่เป็นมโนในสิ่งที่ดี
ถูก ดีกว่าคิดไม่ดี
อื
ดีกว่าคิดถึงเรื่องโลกโลกอะไรประมาณนั้น
ม ครับ หลวงตาครับมี ญาติธรรมเขาถามว่าพี่ยักษ์ทองทิพย์ที่ถ้ำเมืองนาครับกับท้าวเวสสุวรรณที่เขาบูชากันนะครับ
เหมือนกัน
เป็น
ยักษ์ทั่วไปเป็นกระแสเดียวกัน มีหัวหน้าตั้งแต่หัวหน้ายันลูกน้องอ่ะ
ครับ
อันเดียวกัน
อืม
เพราะท่านเป็น ท้าวเวสสุวรรณเหมือนกัน ถึงจะเป็นลูกน้องท่านก็อยู่ในเครือข่ายของท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อครับ
มันเป็นคลื่นเดียวกันไงเข้าใจไหม
อ๋อ
หน้าที่ที่เขารับผิดชอบคือแถวๆนั้น ใช่ไหม
บริเวณที่ท่านดูแลอืม
ถูก
แล้วทำไมบางองค์ก็เป็นหน้ายักษ์บางองค์ก็เป็นหน้าเทวดาหน้ามนุษย์อะไรอย่างเงี้ยหลวงตา
จริงๆเขาเป็นเทวดานะ
เขาไม่ได้น่ากลัวไงครับ
ไม่เป็นเทวดา อายุ16ถ้าจุโลกบาลทั้งสี่ทั้งนาคทั้งยักษ์ทั้งกุมพันทั้งปี้คุดเนี่ย ถ้าเขาเป็นแต่งตัวเทวดาเนี่ยทุกจะไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร
อ๋อเหมือนกันหมด
ใช่
อื
เหมือนกัน
ม
จะรู้ว่าองค์ไหน
บารมีเยอะ
สว่างไม่สว่างบุญมากไม่มากก็อยู่ที่ความสว่าง
ครับ
นั่นแหละ
อืม
ถ้าองค์ไหนสว่างมากก็แสดงว่าบุญมากมากกว่าทุกองค์
อ๋อ ครับ อ๋ออย่างท้าวเวสสุวรรณอย่างพี่ยักษ์แต่ละองค์ก็มีบุญความสว่างไม่เท่ากัน
ถูก ไม่เท่ากัน
อืม
แต่เป็นกระแสเดียวกัน
แต่เป็นกระแสเดียวกัน
เรานึกถึง พี่คุดองค์นี้ไปทุกองค์ก็ได้
ครับ
ที่อยู่ในพื้นโลกนะ
อืม
อยู่ใน ไอ้แบงก์อยู่ใน
หน้าธนาคารหน้าศาล
ใช่อยู่ในหน้าธนาคารอยู่ในหลักกิโลมีหมดเนี่ยจากองค์เนี้ย
หลัก หลักกิโล
ลิงก์ไปหมดได้หมดเลย เหมือน
อืม
ระบบ ดีแท็ก
ครับ
อะไรพวกนี้แหละ มันระบบมันก็ไปด้วยกันหมดแหละ
อืม
มันขึ้นเดียวกันไง
ครับ จะเหมือนว่าถ้าเกิดเราเห็นครุฑที่ไหนแล้วเรานึกเราแผ่ให้พี่ครุฑมันลิงก์ไปทุกองค์เลยเหรอครับ
ถูก เราก็นึกถึงพี่คุดองค์นี้ก็แผ่ไปโลกนี้เลย
โอ้
รูปลักษณ์ของพี่คุดในโลกทั้งหมดเลย
ในโลกในแบงค์ทั้งหมด
เป็นกระแสเดียวกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลเรา ในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคต
อืม ครับ เพราะอย่างบางคนก็เห็นก็เห็นเฉยๆแต่บางคนที่เข้าใจคือเห็นแล้วก็นึกแผ่
เขาเป็นเทวดานะเขาช่วยเราได้นะ
อืม
บางเรื่องเขาช่วยเราได้
ครับ
ไม่ใช่เขาช่วยได้ทุกเรื่องนะไม่ใช่
อืม
<laughs> ทุกคนมีกรรม
ทุกคนมีกรรม
ใช่
เพราะอย่างเวลาเห็นหลวงตาเดินผ่านพี่ครุฑหลวงตาก็จะจับมือพี่ครุฑแล้วหลวงตาก็จะอธิษฐานแป๊บหนึ่ง
ฝากความสัมพันธไมตรีไว้ไม่ว่าคุดไม่ว่านาคไม่ว่ารูปหลวงปู่เนี่ยมันก็ นึกอยู่แล้วอะ
นึกอยู่แล้ว
ใช่ ถ้าหลวงปู่ก็นึกถึงว่าต้อง ยอดเพิ่มขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้
ครับ <laughs> คือถ้า
ยอดสะสม
อ๋อ
<laughs> ยอดที่จะต้องสำรองอะไรพวกนี้ ประมาณนี้
คือหลวงตากำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นพระเห็นพระพุทธรูปอย่างนี้ถ้าเราไม่นึกถึงความดีหรือนึกฝากกระแสแล้วก็ไปนึกเรื่องอื่นอยู่ดี
ถูกต้องเลยถูก
อืม
ถ้าเรานึกได้เนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายเราก็นึกในสิ่งที่ดีๆไง
ครับ
ใช่ไหมล่ะ สิ่งที่ไม่ดีไปนึกทำไมอ่ะ
อืม
เรานึกถึงสิ่งไม่ดีมันก็สะสมในสิ่งที่ไม่ดีไง
ครับ
เรานึกในสิ่งที่ดีมันก็สะสมในสิ่งที่ดีไง
อ๋อ
มันเป็นธรรมชาติที่มองเห็นอยู่แล้วไง นี่คือธรรมะคือธรรมชาติจริงๆไง
ครับ อย่างกรณีที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องอยู่กับคนป่วยเงี้ยครับหลวงตา อารมณ์เขามันมักจะไปเข้าหาคนป่วยนั้นนะครับ
เขาก็ป่วยนะ
ตัวคนที่อยู่ด้วยครับ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ป่วยนะ หมอนะป่วยทุกคนน่ะ
อืม
น่ะก็ถูกแล้วหลวงตาลงเข้าโรงพยาบาล ไม่รู้กี่ครั้งแล้ว
ครับ
หมอทุกคนป่วย
อืม
คนละโรค
อืม
คือชำนาญคนละโรค
ครับ
บางองค์บางคนก็ชำนาญหลายโรคป่วยนะฮะ
อืม
คนที่ไม่ป่วยคือคนปกติ
ครับ
คือคนที่รู้ว่า
อ๋อ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ
ครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องอยู่ดูแลคนป่วยนะครับหลวงตาเราจะทำยังไงให้ใจตัวเราเองไม่ป่วยไปด้วยคือไม่ทุกข์ไม่เศร้า
เราอยู่กับคนป่วยเนี่ย
ครับ
เราต้องใช้พรหมวิหาร
พรหมวิหาร
ใช่ เราต้องแผ่เราต้องพิจารณาเราต้องปรับตลอด
อืม
นึกถึงหลวงพ่อนึกถึงบารมีเราเนี่ยไปให้คนป่วย คนป่วยที่อยู่ที่เราเห็นนั่นแหละ
ครับ เอาว่าอย่างถ้าเกิดคนป่วยเป็นญาติเราเป็นคนที่เรารักอย่างเงี้ยครับที่อยู่บ้านเดียวกัน
เราเป็นการผลัก
ปรับพลังงาน
เราเป็นการผลักคลื่นป่วยไม่มาหาเรา เราคลื่นที่ดีมาที่เราก็ไปที่คนป่วย
อ๋อ แล้วก็ออกไปให้เขา ครับ
ใช่ไปที่คนป่วยไปที่อื่น
อืม แต่ถ้าเราอยู่กับคนป่วยแล้วเราดึงขึ้นคนป่วยมาที่เรา
เราก็จะมีความรู้สึกถ้าเขาร้องว่าเจ็บเราก็จะ
อ๋อ
มีความรู้สึกเจ็บ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
อืม ไม่ได้นอกจากไม่ได้ช่วยเขาแล้วยังทำร้ายตัวเราเองด้วย
ถูก ท่านเรียกว่าเส้นผงบำภูเขา
อืม
จะเรียกธรรมชาติ ธรรมชาติคือธรรมชาติ
ครับ
ธรรมะคือธรรมชาติ
อืม
เขาจะยากนะ
<laughs> เรื่องแค่นี้นะครับ
ธรรมะคือธรรมชาติเนี่ย
ครับ
คุณอธิบายดิเอา
อืม
อธิบายยากนะไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
อย่า
อืม
ไม่ใช่อธิบาย ง่ายๆนะตุ
อืม หลวงตาบอกทุกวันว่าเราเกิดมาทุกคนก็ต้องตายแต่เวลาที่เราจะต้องเจอเรื่องที่ต้องพลัดพรากเสียใจจริงๆเนี่ยหลวงตามันทำใจลำบากเนี่ยครับ
ถูกถ้าเราไม่ฝึกนี่ทำใจลำบากแน่นอนเลย บางคนก็ถึง
อืม
เจ็บหลายปีบางคนก็ถึง ตายไปด้วยก็มี
ครับ
นี่ญาติสมัยก่อนนะ
อืม
เรามาดูเราก็โอ้โห การ กระแสของการติดเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเลยฮะ
ยึดติดนะครับ
ยากเลยฮะ
ครับ ความรักความผูกพันอย่างเงี้ยนะครับ
ถูกฮะ ทั้งความรักทั้งความเกลียดทั้งอะไรที่ผูกพันกันเนี่ย
โอ้โห
มันพันกันนะฮะตัว
ครับ
อย่างคนเกลียดกันเนี่ยไม่ใช่เกลียดกันมาวันสองวันแล้วมันจะนั่นนะไม่ใช่นะ
อืม ครับ
ความเกลียดมันเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เห็นทุกครั้งที่ได้ยิน
อืม ครับ
ใช่ไหมล่ะมันเพิ่มมาเกิดความเคยชิน
อืม
เนี่ยสังคมทั่วไปเนี่ย <coughs> ใช่ไหม
คือถึงตายจากกันความเกลียดก็ยังคงอยู่เนี่ย
อยู่นะทุ
โอ
ทิ้งไว้ตรง้นั้นด้วยนะ
ครับ
เวลาตุไปนั่งดู นั่งเนี่ยมีความรู้สึกนะ
อืม
มีความรู้สึกละ
นั่งไม่ได้ละ
มันก็มีความรู้สึกเกลียดนะเกลียดเหมือนกันนะ เพราะขึ้นตรงนั้นนะ ถ้ายิ่งขึ้นใหม่ๆเนี่ยยิ่งรู้สึก ได้ง่ายด้วย
หลวงตาถึงบอกว่าเวลาเราทำอะไรไว้บนโลกก็เหมือนว่าเราทิ้งสิ่งนั้นไว้
ถู
ตรงนั้นเลย
ก ถ้าเราทิ้งความเมตตาทิ้งพรหมวิหารทิ้งประมาณเนี้ยไว้ที่ไหน
ครับ
ประโยชน์มหาศาลในอนาคต
โอ้
นี่ไม่ต้องพูดถึงแล้ว แต่มันทำยากแค่นั้น
อืม
ใช่ไหม ทำไมเราจะทรงอารมณ์ในความสุขในความดี
ครับ
ไว้ตลอดเวลาเพื่อจะต้องทิ้งไว้ในสถานที่เราอยู่
อื
ในสถานที่ไปในสถานที่ไปไหนมาไหนเราก็ทิ้งไว้ตลอดชีวิตอ่ะ
ม ครับ
ลองคิดดูดิ
อืม
นี่คือหลักพื้นฐานของโพธิสัตว์โดยตรงนะฮะ
โอ้
เพราะหลวงพ่อท่านสอนเรื่อง การสร้างกำลัง
ครับ
การทิ้งพลังงาน ปัจจุบันไปอนาคตนะ ในของเรื่องของโพธิสัตว์นะ
ครับ หลวงตาถึงสร้างหลายๆที่เพื่อที่ว่าเป็นที่ศูนย์รวมในการกระจายพลังงานที่ดีไว้แต่ละพื้นที่
ถูก ไม่ไปไหนฮะยังอยู่
อืม
เขาสวดมนต์ชั่วโมงก็ยังอยู่ในที่นี้
ครับ
ทุกคนมาสวดที่นี่ รูปร่างเหมือนกันหมดอะ ใช่ไหมเปลี่ยนกันไปวนไปวนมาวนหมด ลองคิดดูนะกว่าที่นี่จะพังละ
อืม
บุญมันเท่าไหร่ที่ทิ้งไว้ตรงเนี้ย บุญมากกว่าขึ้นไม่ดี
โอ้ คือถ้าเกิดตรงนี้ไม่ได้ทำเป็นสถานธรรมให้คนมาสวดมนต์ปฏิบัติก็เป็นแค่ไร่ข้าวโพดไร่มันธรรมดา
มันก็มีคนมาถางหญ้ามีคนมาปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้แหละทิ้งพลังงานไว้
ครับ อืม
แล้วก็มีสัตว์ที่เขาฆ่า
ครับ
มนุษย์แถวนี้มาฆ่ามันก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ
อืม
ทิ้งพลังงานไว้ตรงนั้นอ่ะ
ครับ
เสร็จแล้วนานๆเข้า มันก็เป็นน้ำเป็นทะเล เป็นป่าแต่พลังงานก็ซ้อนกันอยู่
อืม ครับ
พลังงานจากมนุษย์สัตว์วิญญาณที่ทิ้งไว้ซ้อนกันอยู่
อ๋อ
โดยเฉพาะพวกที่มีรูปกับนาม
ครับ
คือสัตว์กับมนุษย์
อืม
ไม่
แต่
พูดถึงต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยมีชีวิตนะตุ
มีชีวิตเนี่ย
แต่ไม่มีจิตนะ
อืม
เราตัดต้นไม้มันไม่ร้องนะฮะ
ครับ
ไม่ร้องนะแต่เราตีหมาเนี่ยมันร้องนะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ อืม
มีชีวิต แต่ไม่มีความรู้สึก
ครับ
แต่ถ้าต้นไม้ต้นไหน มี แฝงมนุษย์แฝงอยู่วิญญาณแฝงเนี่ย ตัดเนี่ยได้ยินเสียงร้องด้วยนะ
อ๋อ
บางต้นนี่มีเลือดออกด้วยนะ
ครับ มีวิธีสังเกตไหมครับหลวงตาว่าต้นไหนมีเทวดาดูแลรักษาอยู่
สวดมนต์ตุ เวลาเรามองเรามีความรู้สึกอยู่
มอง อื
เนี่ยการสวดมนต์เนี่ย
ม
เพราะความรู้สึกเราเวลาเราสวดนะเราไม่มีความรู้สึกทางโลกนะ
ครับ
ความรู้สึกเราอยู่กับไตรสรณาคม อยู่กับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จุดใหญ่เลย จะเป็นจักรพรรดิจะเป็นพรหมวิหารจะเป็นหลวงปู่เป็นคือไตรสรณาคมใช่ไหมล่ะ ไม่มีโลก ขึ้นตรงนี้แหละที่เราบันทึกเนี่ย มันจะเปลี่ยนความรู้สึกเรารู้ได้ทั้งสองคลื่น รู้โลกรู้ธรรมไง <laughs> ถ้าคิดได้ก็โอ้
ครับ
เพราะโลกอยู่ด้วยกับธรรม
อืม
มีโลกมีธรรมมีธรรมมีโลก โลกกับธรรมอยู่ด้วยกัน
ครับ
ถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆเนี่ยโลกก็อยู่กับเราธรรมก็อยู่กับเรา
อืม
เราก็จะรู้โลกแต่ถ้าเราไม่สวดมนต์ไม่ทำกรรมฐานเราก็รู้เฉพาะโลกที่เราเรียน
ครับ
ธรรมเราไม่รู้ เรารู้คลื่นเดียว เอาตัวรอดไหมไม่ เรารู้สองคลื่น เรารู้ตัวเองเรารู้คนอื่น แล้วเราสามารถจะ อธิบายได้แล้วเราสามารถจะช่วยเขาได้
ครับ
ช่วยวิญญาณช่วยมนุษย์ช่วยอะไรได้หมดเลย
อืม
เนี่ยพื้นฐานจริงๆเลย
พื้นฐาน
มันยากตรงที่ละ จะทำยังไงจะให้มีฐานนะ มันต้องใช้เวลานะ หลวงพ่อท่านว่าเองต้องใช้เวลาตลอดชีวิตน่ะแหละ จากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีห้ามหยุดท่านบอก หลวงตาจึงไม่เอาอะไรเลย เรียนก็ไม่เอางานก็ไม่เอาเมื่อก่อนนี่นะตอนฝึกใหม่ๆเนี่ยอยากจะหนี ไปฝึกอะ
ครับ
พอท่านบอกโลกนี้ไม่มีอะไรหรอกท่านบอก เองถึงเองจะรวยเองจะใหญ่ยังไง เองก็ทิ้งอะไรไว้ในโลกแค่นั้นเอง แต่ถ้าเองเรียนธรรม เรียนธรรมชาติเนี่ย เองจะเป็นประโยชน์กับตัวเองและเป็นประโยชน์กับคนอื่น อนาคต
ครับ
เองไม่ต้องกลัวหรอกว่าแก่มาแล้วจะ มีชีวิตยังไงอย่าไปต้องไปคิดท่านบอกถ้าจิตเองอยู่กับไตรสรณคมไม่ต้องไปคิดอะไรเลย
ครับ
เองอยากได้อะไรก็ได้ท่านบอก
อืม
ที่แรกเราก็งงๆนะ ใช่ไหมอย่างหลวงตาอธิบายทุกก็งงอ่ะเอ๊ะมันเป็นไปยังไงวะ
ครับ
ปกติมนุษย์เนี่ยต้องไปเรียนหนังสือ
ครับ
ใช่ไหมต้องหางานทำ ต้องทำธุรกิจ อันนั้นมันเด็กๆท่านบอก เด็กเบ๋เบ๋บี้บี้เลยท่านบอก เด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยมันตายมันเอาอะไรไปได้ไม่ได้ ท่านหลวงตาจึงไม่เรียนเนี่ย
ครับ